ผมย้อนกลับไปดูเกมกับฟูลแลมซ้ำๆและเห็นว่าการยืนตำแหน่งมันอยู่ตรงนั้น แต่กิจวัตรบางอย่างนั้นขาดหายไปจากการเคลื่อนที่ เราไม่มีเวลาที่จะฝึกซ้อมพวกเขามากนัก แน่นอนผู้เล่นพยายามจะปฏิบัติตามแนวคิด แต่สิ่งเหล่านี้หากขาดการฝึกซ้อม การเคลื่อนไหวตามธรรมชาติบางอย่างและความดุดันในการปฏิบัติจริงจะขาดหายไป ในเฟสการครองบอลจะยิ่งเห็นชัด เพราะมันคือเฟสการเล่นที่เรียกร้องความเข้าใจเรื่องพื้นที่และการตอบสนอง ต่อการจัดวางของคู่แข่งอย่างสูงมาก การฝึกซ้อมจะช่วยผู้เล่นจดจำรูปแบบ และสามารถนำไปปรับใช้ในสถานการณ์จริงแบบเรียลไทม์ตอนนี้พวกเขาพยายามอยู่ แต่เรายังขาดความสม่ำเสมอในเรื่องการสร้างโอกาส รายละเอียดพวกนี้มันมีความสำคัญมาก และหากไม่ได้มีการฝึกซ้อมกระบวนการมันจะยิ่งยากมากเข้าไปอีก รอบรั้วปีศาจแดงประจำการเช้าวันพฤหัสที่ 30 มกราคม ก่อนเดินทางเข้าสู่เกมการแข่งขันนัดสุดท้ายของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดในรายการยูโรปาลีกรอบลีกสเตจค่ำคืนนี้ ที่มีคิวเดินทางไปเยือนแดนผีดิบประเทศโรมาเนีย เพื่อทำศึกกับสเตโอบูคาเรสต์ส่วนคำพูดเปิดหัวคลิปดังกล่าวนั้น มาจากคำตอบของรูเบน อโมริมที่มีต่อประเด็นที่เจ้าตัวถูกถามถึงภาพรวม การทำงานของเขากับสโมสรที่ผ่านมา 3 เดือนแล้วว่า ตัวเขาพอจะมองเห็นถึงสิ่งที่เรียกว่าตัวตนของลูกทีมหลังสัมผัสมาเอง จากการคุมทีมแข่งเกมที่เข้มข้น จากการฝึกซ้อมที่ถูกจำกัดเรื่องของเวลา และการที่เขาหมุนเวียนผู้เล่นใช้งานบ่อยมากๆ ในช่วง 3 เดือนที่ผ่านมานี้ ขณะที่ภาพอัปเดตการฝึกซ้อมทีมล่าสุดของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดมีไฮไลท์ที่ผู้คนให้ความสนใจอยู่หลักๆ 2-3 ประเด็นนะครับ ลำดับแรกเลยก็คือการที่บรรดาผู้เล่นรวมกันทำอุโมงค์จำลอง จากการยืนรวมตัวกันเพื่ออวยพรฉลองวันคล้ายวันเกิดย้อนหลังอายุครบ 40 ปีของกุนซือรูเบน อโมริม เป็นโมเมนต์ชื่นมื่นภายในทีมที่สะท้อนให้เห็นภาพความกลมเกลียวภายใน ประเด็นไฮไลท์ลำดับต่อมาคือเรื่องการปรากฏตัวในการซ้อมของลุคชอ ฟูลแบ็กซ้ายที่บาดเจ็บไปนานและกลับมาได้ก่อนหน้านี้ในช่วงแรกๆที่รูเบน อโมริมเข้ามาคุมทีมใหม่ๆจากนั้นก็ล้มเจ็บซ้ำไปอีกก่อนจะกลับมาได้ล่าสุด แต่ไฮไลท์ของเรื่องราวมันอยู่ที่ timing การกลับมาของลุคชอที่ถูกแซวๆจากแฟนบอลว่าช่างรู้เวลาเหลือเกินเพราะปีศาจแดงเพิ่งมีข่าวคอนเฟิร์มปิดดีลแพทริกดอกูฟูลแบ็กที่เล่นได้ทั้งสองฝั่งมาจากเลเช่ไปเมื่อคืนก่อนหน้า เรื่องแซวเรื่องนี้ใครเป็นแฟนบอลปีศาจแดงจะทราบ story ดีนะครับว่าลุคชอมักจะมีผลงานระดับล่างทองเสมอเวลาที่ import ผู้เล่นตำแหน่งเดียวกันเข้ามาใหม่และ timing ครั้งนี้มันก็พอดีเป๊ะๆเลยอดไม่ได้ที่แฟนๆจะหยิบมาแซวกันขำๆแต่ลึกๆก็คงมีคิดจริงกันบ้างไม่มากก็น้อยแหละครับแต่ถ้ามองเหตุผลในด้านฟุตบอลอย่างเดียวสำหรับคนเป็นกุนซือการกลับมาของลุคชอถือเป็นข่าวดีอย่างไม่ต้องสงสัยนะครับเพราะอย่างที่รู้กันว่าขนาดทีมที่รูเบน อโมริมมีให้เลือกใช้งานตอนนี้ค่อนข้างจำกัดจำเขี่ยทั้งในด้านปริมาณและคุณภาพการ comeback ของชออย่างน้อยๆเขาตอบโจทย์การใช้งานของคนเป็นโค้ชได้แน่ๆ2ตำแหน่งนั่นคือวิงแบ็กฝั่งซ้ายและเซนเตอร์ตัวซ้ายในระบบหลัง 3 ที่สามารถจะนำมาหมุนเวียนกับทางลิซานโดมาติเนสได้สบายๆบนเงื่อนไขข้อแม้เดียวคือภาวนาเอาใจช่วยว่าเขาจะไม่ล้มเจ็บกลับไปนอนลงหมออีกหลังลงเล่นไม่กี่เกมส่วนไฮไลท์สุดท้ายจากภาพและคลิปวิดีโอการฝึกซ้อมของปีศาจแดงก่อนเดินทางลุยแดนผีดิบในคืนวันนี้เพื่อแข่งเกมสุดท้ายของรอบลีกสเตจยูโรปาลีกพบกับสเตโอบูคาเรสต์นั่นก็คือยังคงมีมาคาแรชฟอร์ดร่วมใน session การซ้อมทีมปกติหลังเพิ่งเกิดเรื่องเกิดประเด็นจากสัมภาษณ์ล่าสุดของอโมริม ก่อนหน้านี้ในรอบรั้วปีศาจแดงตั้งแต่วันอังคารเป็นต้นมาเราเก็บตกควันหลงจากการวิเคราะห์ต่างๆที่มีเกิดขึ้นเกี่ยวกับแรชฟอร์ดไปไม่น้อยนะครับหากเพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้รับชมสามารถกดย้อนกลับไปรับชมเพื่อเพิ่ม story กันได้หลักๆเลยก็คือคนในแวดวงการค่อนข้างจะไม่มีใครที่ยืนฝั่งแรชฟอร์ดและในแนวทางการวิเคราะห์ก็จะเป็นในเชิงลบต่อตัวนักเตะมากกว่าเชิงบวกจะมีก็ช่วงรอบวันที่ผ่านมาที่เริ่มมีการวิเคราะห์เรื่องราวนี้ในอีกแง่มุมหนึ่งนั่นก็คือการวิเคราะห์ของ Dash Drinkwater จาก BBC Radio Manchester ที่เลือกจะมองในมุมที่ว่าบางทีสิ่งที่เกิดขึ้นนี่อาจเป็นการตัดสินใจของรูเบน อโมริมที่ไม่ได้คาดหวังเรื่องการแตกหักกับมาคาแรชฟอร์ดหากจะเป็นปฏิบัติการจิตวิทยาสร้างความท้าทายผ่านคำพูดแรงๆให้เกิดขึ้นเพื่อที่หวังลึกๆว่ามาคาแรชฟอร์ดจะตกผลึกความคิดได้จริงๆและกลับมาเป็นเวอร์ชันที่สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นผมรู้สึกว่ารูเบน อโมริมลึกๆไม่น่าจะต้องการขายทิ้งมาคาแรชฟอร์ดอย่างที่คนอื่นๆวิเคราะห์กันนะแต่สิ่งที่เขาทำเหมือนการสร้างความท้าทายให้เกิดขึ้นอารมณ์ประมาณว่านายอยากลงสนามงั้นหรองั้นจงฝึกซ้อมให้เห็นสิว่าคู่ควรผมมองว่าเรื่องนี้ประตูโอกาสเปิดอยู่ขึ้นอยู่กับการตอบสนองของมาคาแรชฟอร์ดแต่สิ่งที่ผมคิดว่าน่ากังวลมากกว่าก็คือเรื่องของความคิดเห็นต่างๆที่ถูกสื่อสารออกมาเช่นการลง story IG ทำได้ดีมากเพื่อนๆหลังทีมชนะแข่งมันเหมือนเขาคิดแค่เรื่องการสร้างภาพให้ตัวเองดูดีเพราะรู้ว่าผู้จัดการทีมกำลังวิพากษ์วิจารณ์เขาออกสื่ออยู่หรือเปล่าแต่อย่างไรก็ตามหากว่ายูไนเต็ดต้องการขายเขาออกไปหรือทุกคนต้องการเห็นเขาออกจากทีมไปรวมถึงอโมริมเขาคงพูดแล้วว่าผมไม่ต้องการเลือกเขาเพราะงั้นโดยสรุปนะผมว่ามาคาแรชฟอร์ดจะยังไม่ได้ย้ายไปไหนหรอกและจะกลับมาอยู่ในทีมของอโมริมในอีกสัก2อาทิตย์ข้างหน้าแล้วกลับมาทำประตูให้ทีมได้อาจจะฟังแล้วเป็นความคิดเห็นในโทนโลกสวยมากไปหน่อยแต่ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันก็อาจมีมุมให้คิดแบบนั้นได้เช่นกันสำหรับอัปเดตเรื่องในตลาดนักเตะของมาคาแรชฟอร์ดรอวันที่ผ่านมามีเพิ่มเติมเข้ามาจากรายงานของเบนจาคอบที่อ้างว่าอัลอาลีสโมสรจากประเทศซาอุดิอาระเบียได้กลับมารื้อความสนใจและติดต่อเข้ามายังปีศาจแดงโดยข้อเสนอใหม่อีกครั้งหนึ่งเพื่อดึงตัวแรชฟอร์ดโดยพวกเขาหวังใช้ช่องประโยชน์จากการที่บาร์เซโลนาไม่มีความพร้อมด้านการเงินมากพอเพื่อหวังจะเข้าฉากมาโฉบเอาดีลนี้ไปในโค้งสุดท้ายของตลาดหน้าหนาวครับย้อนกลับไปที่เรื่องราวของการปิดดีลแพทริกดอกูสื่อหลายสำนักรายงานตรงกันนะครับว่างานนี้ปีศาจแดงปิดจบที่ตัวเลขค่าตัวเป็นเงินต้น25ล้านปอนด์และมีส่วนเสริมหรือที่เรียกกันว่า add-on อีก4ล้านปอนด์พร้อมสัญญาจำนวน5ปีถือเป็นตัวเลขราคาที่ต้องบอกว่าไม่แพงแต่อย่างใดเมื่อมองจากอัตราความเฟ้อของค่าตัวผู้เล่นในยุคปัจจุบันนอกจากนี้ยังค่อนข้างเหมาะสมกับดีกรีของนักเตะที่เอาจริงๆก็เพิ่งโดดเด่นขึ้นมาไม่นานนักและหากมองว่านี่คือดีลแรกภายใต้ยุคสมัยการทำงานของรูเบน อโมริมการเดินดีลแล้วจบงานมาได้บนตัวเลขที่สมเหตุสมผลอย่างนี้ก็อาจเป็นสัญญาณดีที่ทำให้พวกเขาจะดำเนินชีวิตในการลงตลาดครั้งต่อๆไปได้ง่ายขึ้นและไม่ถูกสโมสรอื่นมองเป็นหมูอย่างที่ผ่านๆมาอีกต่อไป ทีนี้หลังจบดีลแพทริกดอกูได้แล้วสิ่งที่ตามมาเป็นระลอกขึ้นคือทิศทางอนาคตของไต้เร็วมาเลเซียที่อาจจะถูกปล่อยตัวในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้ในรูปแบบของการถูกปล่อยยืมจนจบฤดูกาลอ้างอิงจากรายงานของดาเมจเชสระบุว่ามีเรอัลเบติสที่เริ่มสอบถามเข้ามาถึงความเป็นไปได้ในดีลนี้โดยในข่าวใช้คำว่าสอบถามราคาเพื่อซื้อขาดนะครับโดยที่ก่อนหน้านี้กระแสข่าวบอกว่าแมนยูไนเต็ดมองหาข้อเสนออย่างน้อยคือการเช่ายืมนั่นหมายความว่าโอกาสที่เบติสจะปิดดีลแบบถาวรไปเลยก็มีเช่นกันหากว่าช่วงท้ายตลาดพวกเขาคุยกันลงตัว ขณะที่รูเบน อโมริมกับความเคลื่อนไหวรอบวันที่ผ่านมายังมีส่วนที่พูดถึงคาเซมิโร่มิดฟิลด์ตัวเก่าชาวแซมบ้าที่ไม่ถูกนิยมใช้งานเลยนับตั้งแต่ตัวกุนซือวัย 40 ปีย้ายเข้ามารับช่วงงานต่อจากเอริกเทนฮากโดย 8 จาก 10 เกมหลังสุดถูกระบุว่าคาเซมิโร่ไม่มีส่วนร่วมในสนามกับทีมเลยแม้แต่นาทีเดียวส่วนการลงเล่นในฐานะตัวจริงเกิดขึ้นครั้งเดียวก็คือเกมพ่ายนิวคาสเซิลยูไนเต็ดคาบ้าน 0-2 เมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมารูเบน อโมริมเปิดปากสัมภาษณ์กับ TNT Sport Mexico เนื้อหาคือการบอกว่าบางครั้งมันก็เป็นเรื่องความลงตัวของระบบบางครั้งมันก็เป็นเรื่องของฟอร์มการเล่นเราต่างรู้ว่าทุกวันนี้คาเซมิโร่มีคุณภาพในเรื่องอื่นๆเขามีความฉลาดความเข้าใจเกมระดับสูงและรู้ล่วงหน้าว่าลูกบอลจะไปตรงจุดไหนแต่เราอยู่ในลีกที่การแข่งขันมีความเข้มข้นต่างออกไปผมจึงมองว่าทีมต้องการผู้เล่นที่นำเสนอความเข้มข้นระดับสูงซึ่งบางครั้งเราก็มียังไงก็ตามเราต่างรู้ว่าคาเซมิโร่มีความสามารถและประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่มามากมายเพราะงั้นผมไม่มีอะไรจะพูดเพิ่มเพราะที่สุดแล้วมันเป็นแค่เรื่องของการตัดสินใจเลือกผู้เล่นก็เท่านั้นขณะเดียวกันก็จะมีในส่วนที่ให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมถึงเรื่องภาพรวมนับตั้งแต่ย้ายมาจากสปอร์ติ้งลิสบอนเพื่อรับงานที่ถูกมองว่ายากที่สุดในโลก 3 เดือนที่ผ่านมาถือว่าเขาเจองานที่เข้มข้นที่สุดนับตั้งแต่ทำอาชีพนี้มาเลยไหมกุนซือวัย 40 ปีกล่าวว่ามันก็ใช่แต่ก็มีเรื่องพิเศษด้วยเช่นกันมันเหมือนเหรียญมี2ด้านผมรู้แก่ใจอยู่แล้วว่ามันจะเป็นการผจญภัยที่น่าตื่นเต้นและรู้ว่ามันจะยากมากๆเพราะเรารู้โปรแกรมที่เรามีกับเวลาในการเตรียมตัวที่มีไม่มากเรายังมีแนวคิดเรื่องความท้าทายที่เราต้องเจอแน่นอนว่าเมื่อเจอความพ่ายแพ้สัก 2-3 ครั้งทุกอย่างมันก็จะเริ่มซับซ้อนมากขึ้นขณะเดียวกันเมื่อถูกถามเรื่องอันดับบนตารางคะแนนที่ปีศาจแดงยังอยู่ครึ่งล่างของตารางในอันดับที่ 12 กุนซือชาวโปรตุเกสกล่าวว่ามันไม่มีประโยชน์ที่จะดูอันดับพรีเมียร์ลีกในตอนนี้เพราะเราไม่ได้อยู่อันดับสูงๆของตารางแต่เราต้องตระหนักถึงบริบทผมไม่ดูตารางคะแนนแต่ผมเลือกจะดูไปที่ทีมกำลังทำอะไรอยู่และเราต้องปรับปรุงอะไรมันสำคัญที่เราต้องมีแนวคิดและวิธีการที่ชัดเจนในสิ่งที่เราต้องการจะลงมือทำแม้ในช่วงเวลาที่มีแต่ความท้าทายเราก็ต้องไม่หลงทางบางครั้งเราอาจหงุดหงิดบางครั้งเราอาจโกรธแต่เราต้องรู้แน่ชัดว่าเรามุ่งไปทางไหนการได้รับการสนับสนุนจากแฟนบอลแม้ผลงานจะไม่ดีพอนั่นคือสัญญาณว่าเรากำลังทำบางอย่างได้ดีต่อมานักข่าวถามเขาว่าข้อความหลังจบเกมกับฟูลแลมที่ว่าเขายอมส่งโค้ชผู้รักษาประตูให้มีส่วนร่วมดีกว่าส่งผู้เล่นที่ไม่ทุ่มเทเต็มที่ลงสนามนั้นนัยยะของมันเขาต้องการสื่อข้อความดังกล่าวนี้ไปที่ใครเป็นพิเศษหรือเปล่าอมรินบอกว่าผมไม่ได้ส่งมันถึงใครเป็นการเฉพาะคือผมค่อนข้างเข้มงวดกับบางเรื่องผมคิดว่าถ้าจะให้ทีมชนะการแข่งขันและคว้าแชมป์ได้มันก็จะเป็นจะต้องมีเกมมาตรฐานเพราะถ้าไม่มีเกมมาตรฐานนั้นทุกอย่างก็จะขึ้นอยู่กับอำเภอใจของแต่ละคนมีเรื่องบางอย่างที่ต้องชัดเจนกับผู้เล่นปิดท้ายที่รายชื่อนักเตะปีศาจแดงซึ่งเดินทางไปโรมาเนียเพื่อทำศึกนัดสุดท้ายยูโรปาลีกรอบลีกสเตจในคืนนี้ตรงกับเวลาบ้านเราก็คือต่อเข้าช่วงเช้ามืดวันศุกร์ตี 3ทั้งหมด 21 รายชื่อประกอบด้วยผู้รักษาประตู 3 คนโอนาน่าบายินดีและทอมฮีตันแนวรับ 8 คนได้แก่ดาโล เดลิก ลินเดเลิฟ แม็กไว มาลาเซีย มาติเนส มาซาวิและโยโลแผงกองกลาง 6 คนประกอบด้วยอูกาเต้ เมนู เอเร็กเซน คอริเยอร์ บรูโน่ และคาเซมิโลส่วนแดนหน้ามี 4 คนนั่นคืออามัด กานาโช เซิร์กซีและฮอยลุนนั่นเท่ากับว่าก็ยังคงไม่มีมาคาแรชฟอร์ดเช่นเดิมเพิ่มเติมคือไม่ใช่เรื่องน่าประหลาดใจอีกต่อไปแล้วเพราะดูเหมือนว่ารูเบน อโมริมจะชัดเจนหนักแน่นในเรื่องนี้จนไม่คิดเปลี่ยนใจอีกต่อไป ส่วนเกมคืนนี้กับสเตโอบูคาเรสต์จะถือเป็นการเจอกันครั้งแรกระหว่าง 2 ทีมนะครับ ฝั่งปีศาจแดงเคยมีประสบการณ์ เจอทีมตัวแทนจากประเทศโรมาเนียครั้งล่าสุดคือเมื่อปี 2012 พบกับซีเอฟอาร์คูดโดยตอนนั้นเกมนัดแรกที่ปีศาจแดงเป็นฝ่ายไปเยือน จบลงด้วยการที่ลูกทีมของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันพลิกจากตามหลังก่อน 1-0 กลับมาคว้าชัย 1-2 จากผลงานของโรบินฟานเพอร์ซี่และเวลูนี่ ส่วนเกมนั้นที่กลับมาเล่นในโอลด์แทฟฟอร์ดปรากฏว่า ปีศาจแดงโดนทีเด็ดของทีมจากโรมาเนียบุกมาชนะไป 0-1 เพียงแต่บริบทตอนนั้นแมนยูการันตีเข้ารอบไปแล้วเลยไม่ได้อะไรมาก แต่ในทางสถิติก็สามารถพูดได้ว่าการเจอทีมจากโรมาเนียครั้งล่าสุดยูไนเต็ดแพ้นะครับ และนั่นคือสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นเด็ดขาดในเกมคืนนี้ หากรูเบน อโมริมและลูกทีมคาดหวังการเข้ารอบ 16 ทีม จากสถานะทีมวาง8อันดับแรก เพื่อจะได้ไม่ต้องไปเหนื่อยเพลย์ออฟอีก 2 เกมนั่นเองครับ